เป็น Dragonfly Doji หรือรูปแมลงปอ ซึ่งแสดงถึงการเปลี่ยนเทรนจากขาลงเป็นขาขึ้นก็คือหุ้น SQ เมื่อวันศุกร์ที่
เดิมนะคะ
สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสี่
นี้นะคะ
หุ้น SQ ก็ทำ ceiling ติดเพดานบวกไปถึง ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ บวกไป หกสิบ สตางค์ค่ะ แต่ก็มีแรงขายถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรงซื้อ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แรงขายมากกว่าแรงซื้อก็จริงนะคะ แต่ก็จะมีหุ้นที่รอซื้ออยู่ฝั่ง bid เนี่ย ถึง ยี่สิบสาม ล้านกว่าหุ้นที่ยังไม่ไม่พอกับแรงขายที่ขายถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าแรงซื้อยังเยอะมาก แต่ไม่ไม่ค่อยมีคนขายหุ้นไง เห็นไหมคะ ไม่มีหุ้นให้ขายในฝั่ง offer ฝั่งขวามือเลยอะค่ะ ดังนั้นอะค่ะ คนที่รอซื้ออยู่ ยี่สิบสาม ล้านกว่าหุ้นเนี่ย ก็เลยไม่ได้หุ้นเลยนะคะ สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไปถึง สามสิบสองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสัปดาห์เนี่ยบวกไป ยี่สิบสองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หุ้น SQ เนี่ยเขาก็เริ่มต้นจาก แปด บาทกว่า แล้วก็ร่วงลงไปถึง เก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ แล้วก็ค่อยๆทำขึ้น เพราะว่าเขาเคยทำไฮสูงสุดที่ แปด บาท สี่สิบ สตางค์ แล้วก็เจ้ามือก็เทค เทคกำไรอะค่ะที่ แปด บาท สี่สิบ สตางค์ แล้วก็มาทำราคาใหม่นะคะ เมื่อลงร่วงไปถึง เก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ นี่ก็คือ Dragonfly Doji ก็ไส้เทียนข้างล่างจะยาวกว่าข้างบน สอง เท่าขึ้นไปนะคะ ข้างบนเนี่ยอาจจะมีไส้เทียนหรือมีน้อยมาก แล้วก็จะเกิดขึ้นเทรนที่ขาลงมายาวนานหรือเทรนขาลงก่อนหน้านั้นนะคะ Dragonfly Doji สีแดงสีเขียวก็ได้ค่ะ สีไม่มีแท่งเทียน Doji จะเหมือนตัว
ผลนะคะ
T นะคะ ตัว T ไส้เทียนด้านล่างจะยาวมากค่ะ ขอบคุณบล็อกของโค้ชเจนะคะ ที่ทำคอนเทนต์ให้ความรู้ดีมากๆเลย SQ นะคะ
เลย
ยังทำ Break Away Gap เป็นการกระโดดข้าม wave สอง เพื่อเริ่ม wave สาม ที่แข็งแรง ซึ่งจะมี volume จำนวนมาก ถือเป็นหนึ่งในสัญญาณสำคัญของการเริ่มต้นของ wave สาม นะคะ มาพร้อมกับปริมาณการซื้อขายมหาศาล ขนาดคนรอฝั่ง bid เนี่ยค่ะ ยี่สิบสาม ล้านกว่าหุ้นเลยยังไม่ได้หุ้นเลยนะคะ มีแรงซื้อขายแบบอุ่นหนาฝาคั่งจริงๆนะคะ ขอบคุณหลักทรัพย์บัวหลวงมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับแก็บดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถหาอ่านต่อได้ใน Google เลยนะคะ ราคาซื้อนะคะ ก่อนที่เขาจะเบรกขึ้นไปนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ถึง สองจุดหนึ่งห้า นะคะ ก่อนที่เขาจะเบรกขึ้นไป สองจุดหกสอง ค่ะ เป้าหมายรอบนี้อาจจะถึง ห้า บาทนะคะ ไม่แน่ใจว่าวันไหนนะคะ ระหว่างทางก็อาจจะย่อก่อนนะคะ ดอยที่เขาทำไว้เมื่อ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด เดือนเมษายนนะคะ ก็คือประมาณ แปด บาทค่ะ แล้วก็ล่วงลงมาลงมา สองสาม ปีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปีนี้เพิ่งจะเริ่มขึ้นนะคะ ใช้เวลาเกือบ สี่ ปีเลยนะคะ กว่าจะมีสัญญาณขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเจ้าเนี่ยเขา take profit ไปตั้งแต่ตอน แปด บาทค่ะ take profit แล้วก็ทิ้งดิ่งหิวลงมาเลยนะคะ แล้วก็ต่ำสุดของเขาเนี่ยค่ะ โลสุดของเขาคือ เก้าสิบแปด สตางค์นะคะ แล้วเขาก็มาเริ่มทำฐานราคาใหม่อีกนะคะ คิวก็ทำธุรกิจให้บริการด้านการทำเหมืองแร่อย่างครบวงจร ให้บริการทำเหมืองถ่านหินแบบบ่อเปิด ครอบคลุมงาน การวางแผนงานเหมือง การขนส่ง การปฏิบัติงานเปิดหน้าเหมือง การเป็นที่ปรึกษางานเหมือง และการบริการให้เช่าเครื่องจักรขนาดใหญ่และงานซ่อมบำรุง โดยปัจจุบันดำเนินโครงการเหมืองแม่เมาะ โครงการแปด และโครงการเหมืองหงสาประเทศลาว ผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะคะ บริษัท เอช วี พี เค จำกัด สิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัท เอ เอช เอช Associate Engineering หนึ่งเก้าหกสี่ จำกัด เจ็ดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล หกจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นายทรงยศเอื้อวัฒนา สี่จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ จำกัด สองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์
อาร์เอสค่ะ
ไอนะคะ ก็อยู่ประมาณ สี่สิบสองจุดแปดห้า เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นเป็นต้นน้ำชัดเจนเลยนะคะ Money Flow อยู่ประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆสามารถให้กำลังใจข้าเจ้าทำช่อง YouTube ต่อไปได้นะคะ ถ้าหุ้นที่ข้าเจ้านำเสนอทำคอนเทนต์ให้อะค่ะ ให้กำไร ห้าร้อย บาทขึ้นไป ก็สามารถสนับสนุนช่องได้ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เพื่อนๆจะทำกำไรได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ เพื่อให้ข้าเจ้าเนี่ยมีกำลังใจในการทำช่องต่อไปอย่างคืนนี้ค่ะ กว่าจะทำคลิปเสร็จก็ตีหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็ต้องหาความรู้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ กว่าจะเจอหุ้นที่เป็นเทรนขาขึ้นหนึ่งตัว มันต้องใช้เวลาเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยนะคะ ต้องฟังความรู้เยอะมากๆจริงๆค่ะ ข้าเจ้าจะได้มีเงินซื้อ อินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่าตอนนี้อินเทอร์เน็ตในห้องก็ไม่มีนะคะ ใช้เน็ตทางมือถือก็ต้องอาศัย ไปลงคลิป Wi-Fi ของคอนโดข้างล่างอะค่ะ เพราะว่า เขาไม่ให้ไปนั่งทำที่ห้องโถงข้างล่างคอนโดเนื่องจากเป็นโควิด ข้าเจ้าก็ต้องทำข้างบนห้องแล้วเวลาจะโหลดคลิปลง YouTube หรือว่าส่งข้อมูลให้เพื่อนๆ ข้าเจ้าก็ต้องไปรออยู่ข้างล่างนะคะ เพื่อให้อัปโหลดจนเสร็จแล้วถึงจะได้ขึ้นมาบนห้องอีกทีหนึ่งนะคะ การสนับสนุนช่องก็ทำให้ข้าเจ้าเนี่ยค่ะ สามารถที่จะอยู่ได้เพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาหาความรู้เองใช่ไหมคะ ก็ต่างคนต่างได้ก็แฟร์ๆกันเนาะ แต่เพื่อนๆก็ประหยัดเวลา ประหยัดสมองอะค่ะ เพื่อนๆมีเวลาไปทำเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ข้าเจ้าก็ค้นคว้าความรู้ย่อยให้เพื่อนๆเป็นกล้วยที่พร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนๆอ้าปากเคี้ยวได้เลย นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมคลิปนะคะ เพลงรวยรวยไม่เจ็บไม่จนไม่ไข้ไม่ติดเชื้อโควิดนะคะ
Yeah. I put on for my city, you know I always. Yeah. I put on for my city, you know I always.